อ๋อโอเค
เริ่มได้เลยครับมาเดี่ยวยิงลูกนี้ หมอเอกบอกปล่อยเซฟด้วยสายตา
Subscribe to my channel.
เมฆ ลาก บอส ไปบอลทางซ้าย
เติ้ลจะเพิ่มไกลไปหน่อย
บอลที่กลาง
ปกติเติ้ลต้องเบิ้ล
เข้ากลางมาขวามาที่ท็อปเราได้บอลท็อปยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปนิดเดียว ตอนนี้ต้องเปลี่ยนโทนเสียงนิดนึงเปลี่ยนโทนเสียงนิดนึง
อันนี้ใส่หัวเข่าเหรอ่ะ
58นี่อะไรครับเนี่ย ตรง
เฮ้ยเราอ่ะ
ไปที่พี่โบ มาเดียวกลับมาพี่โบ พี่โบมาเดียวมาเดียวอู้ตัวหลังนิดนึงมาเดียวเดียวขึ้นหลังมาพี่โบทีนึงกาตัดบอลไม่ได้ กาได้บอลอยู่กากระชากขึ้นมาทางซ้าย มาให้บอส บอสดูจังหวะอยู่บอสกระชากแล้วบอสยิงตรงนี้โอ้โห เตะสกัดไม่ได้มาเดียวเก็บบอลได้ ไอเดี๋ยวรอลูกออกเปลี่ยนตัวกับไอพี่เสื้อเขียวนะ
มีจะเกี่ยวเท้าฟ้า
เดี๋ยวรอลูกออกก่อน พี่โต้ง มาให้นิว นิวมองไกลยังไม่เพื่อนมา ออกมาที่พี่โบ
เมื่อกี้ตัวนี้สลับกันหมดเลย
โบเปิดไกลลูกนี้ เข้ามือหมอเอก หมอเอก58พี่บอส
ขาเราลูกแรก
บอลมองไกลแล้วเปิดลูกนี้ครับผมไอ้กัปตันอ่อนเตรียมเปลี่ยนตัวนะครับผมเอาอ่อนเปลี่ยนตัว ไอ้น้องเอาเย็บเอ้ยอ๋อถูกแล้วลืมไปเห็นเสื้อแดงๆตกใจหมด
ต้องถอดเสื้อออกไปเลยเพราะว่าเป็นกระถางเข้า
ไม่ได้น้องบอกเดี๋ยวโชว์กล้าม
โอ้จักรแล้
กาได้บอล กาได้บอลอยู่กาบังไว้กาบอกใหญ่กว่ากาบอกใหญ่กว่าโอ้โหใส่เตะบอลออกไปเฉยเลย มาเดียวเตะบอลเข้ามา
ที่ยิงตลาด
ทะลุมาพิทโบได้บอลแล้วหลุดไปแล้วลูกนี้พี่โบยิงลูกนี้โอ้ย
แหมเห็นหมอเอกเป็นโกหน่อยยิงแฉลบยิงไม่ตรงโกยนะ
หมอเอกมาแทบไม่ได้พุ่ง
ผมนี่ไม่เหลือ
บอลได้บอล
เน้นๆเลย
บอลมากลางเอาติดที่พี่โบพี่โบมาที่ดิว ดิวให้มาเดียวดิเดียวเบิ้ลขึ้นมั้งไม่ได้บอสเก็บบอลไม่ได้ บอลกระชากไปทางซ้ายบอลโยกอยู่โยกรออยู่โยกรออยู่ติดที่พี่โบ กาได้บอล มาที่เมฆกา กระชากออกมาที่บอส บอสเปิดไกลลูกนี้ติดดิวเอาละพี่โบได้บอลตรงกลางตรงนี้ พี่โบสับขาลอกมาที่ดิวเอาตรงนี้พับยังตัดไปได้ บอส ทะลุช่องมาที่พีทขึ้นหลังมาบอสอีกแล้วหลุดแล้วตรงนี้เรียบร้อยหูเขาตรงตัวเต้ หูออกหลังอีกฝั่งหนึ่งเลย
แต่ถ้าหันเร็วไปว่ามันจะวืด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 ด้วย
มึงมาหันเร็วไงนะ
ต้องลอง
ต้องลอง
มุมนี้ เริ่มค่อย
ใช่ต้องขึ้นมาข้างบน และไอ้ผมติดอยู่บนโดรนแล้วก็ลอยตัวลงมาปะโท
เออ
มาที่บอส
ซื้อโดนเลยซื้อโดนก่อน ซื้อโดนขายอยู่อ่ะ
กล้า ถ้าไม่มีโดนเอาเคาน์เตอร์ไม่ไผ่โดเรมอนก่อนก็ได้
ไอ้เหี้ยปัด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 เลยนะ
เมฆ มองไกลเมฆให้กล้า กล้าขึ้นหลังมาให้พีทเอาพี่โบตัดไปได้พี่โบกระชากไปพี่โบยิงลูกนี้บดออกไป
เสร็จแล้ว บอลใหม่เลยนะ
ลงไปถึงยังไง
น่วมเอาลงแล้วมันน่วมเลย
เหรอเอาขึ้นหน่อย
อาจจะเอาของไปเมื่อกี้รีบ
ใช่
เวลากระทัน
หมอเอก ไม่เปิดลูกนี้ไม่ดูใครเลยหมอเอกเปิดให้ใครก็ไม่รู้
ถ้าจะกี้เหมือนอันนี้แต่ว่าถ้าจะเอาลงหน่อยกูให้ลงเข้า มึงน่วมมึงลองกดมึงเดี๋ยวมึงลองไปเตะ
มันนวดแล้วมันจะนั่นใช่ไหม
มันน่วมนะ
ต่อซ้ายมา
หางมันนิ่มนะ
นิ
อะไรสุด
ไม่ใช่ออก
วมาให้พี่โบ
มันมีลมแบบอ๋อนี่ไง
โบทะลุช่องไปติดพีท
อันนี้แข็งไปไหมเอาลงออกอ่ะ
โบได้อยู่ พี่โบ
เออ
ขึ้นหลังมาพี่โต้ง
แข็งอันนี้ที่เขาไม่เอา
ต้องดูอยู่ มองอยู่ลงเปิดลูกนี้ติดที่พีท
เฮ้ยจำชื่อได้ด้วยยี่
บอสบอสได้บอล มาที่มาเดียว ระวังวางไม่ได้ระวังไม่ได้ไม่ได้
เปิดครับพวกนี้
ไปเช้าเลย
เอาออกเลย
อะไรไงไม่งั้นเมื่อกี้ออกใหม่งั้นนะ
อ๋อเหรอจุ่มแบบนี้แล้วก็ดึงเงี้ย
แต่ไม่ต้องเต็ม
มาที่ดิว ดิวออกซ้ายไป นิว
มึงก็เคยออก
ให้พี่โบ
เหมือนเข็มเลยที่ต่างว่านี่เป็น
พี่โบเข้ากลางมาพี่โบตบมาที่มาเดียวลูกนี้จับลูกนี้ยิงเต็มข้อเลยลูกนี้
แล้วผัก
เข้ามือบอสไปเข้าแข้งบอสไป
เนี่ยไม่มีใครกล้ายิงเลยขอเป็นหมอเอกเป็นโกเนี่ย
เข้าแข้งเมฆไป
โห
โอ้โหสองจึ้ง แต่ปกติที่มึงที่เข็ม
มาที่เมฆ
มันก็ฟูออกเนี่ย
บอส มองอยู่
อ๋อเออลมมันออกจากหัว
บอสกลับไปที่เมฆทีนึง เมฆเปิดเร็วลูกนี้ไม่มีใครลูกนี้ถึงที่เต้เลย เปิดไกลมาอีกทีนึงติดพี่โบพี่โบสกัดเฉยเลยลูกนี้ มาที่นิวกล้องนิวกล้องนิว <laughs> สวยนิวได้อยู่นิวทะลุช่องไปสวยแล้วลูกนี้ มาเดียวคืนมาที่พี่โต้งเอ้ยไม่ใช่พี่โต้งชื่ออะไรวะพี่โบ
โอ้โห อย่างเซฟ
เยี่ยมหมอเอกโคตรเซฟ
อย่างเซฟ
ไอ้ที่ลูกนี้ ลูกเซฟสุดยอดเลย
นี่ ก็อย่างนั้น
พี่โต้งเตะเข้ามา
เอ้ย
ลูกนี้เข้าหัวมาเดียว หมอเอกตัดได้โดนพี่โบออกไป ขอกำพริบเกียงหน่อยครับตอนนี้
มีไหม มาป่ะ ทำไม่เกี่ยว
ไม่ได้มาด้วยวันนี้
ที่พี่เก่า
มาที่ท็อป
วันนี้ไม่มีอาจารย์
กระชากไปหลุดไปแล้วเต้เคลียร์ไปก่อนลูกนี้
อาจารย์มาเป็น
แล้วเดี๋ยวออกมาทางซ้ายที่พี่โบโบในบอลอยู่พี่โบเบิร์นลั่นเอาเมฆยังได้บอลเมฆแต่ไม่ได้เมฆตรงนี้ เป็นยังออกซ้ายไปที่ท็อปเอ้ยไม่ใช่บอส ล็อกหนึ่ง ท็อปลงแล้วนี่ยิงนี้เข้าตูดพี่โต้ง บอสเตะเข้ามาบอสเปิดตรงนี้พีท เดียวได้บอลอยู่ มาที่พี่โบจะทะลุไปไม่ได้เดียวได้อยู่ทะลุออกไปติดก้ามาที่บอส บอสเปิดทะลุมาแล้วพีทตรงนี้นิดเดียวพีทยังได้อยู่พีทยังได้อยู่ มากลับมาที่ก้าอีกทีนึง กลางเช้ากลางมากล้ายิงลูกนี้บดปลดไปติดบล็อกไป เตะมาที่พี่โบ พี่โบไปแล้วพี่โบกระชากไปแล้ว พี่โบเปิดตรงนี้มาเดี่ยวโล่งๆเลยใครเห็นก็ว่าเข้าโอ้โหตรงนี้ โอ้ยดิวข้ามคานอีกโอ้โหตรงนี้ โอ้โหลูกนี้ใครเห็นก็ว่าเข้านะครับผม ลูกนี้ยิงปุ๊บหิวน้ำเลย
จังหวะสลับนิดนึง
หมอเอกขวามาที่ท็อป
เนี่ย
เปิดไกลลูกนี้
กดออกได้แล้วเติมสองชึบ
ที่ บอสยังได้อยู่อ้าวดูนี้ออกข้างไป
อ๋อมึงถอดหัวออกถึงว่าลมออกแรง
ดิวได้บอลมา อ้าวส่งให้เขาเฉยเลยเอาเจอพี่โต้ง มาที่บล็อกท็อปต่อกระชากออกขวาไหม ท็อปทะลุช่องมาที่พีทแปะคืนมาพี่โบได้บอลอยู่อะไรวะ น้ำเอามาอีกดิ มันสี่ทีมใช่มันสี่ทีมมาเอามาอีกแพ็คหนึ่งก็ได้
ชิปมา ออกข้างไป
เดี๋ยวไปก่อนเนอะ
ได้
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่เอาคืนเขาปะเดี๋ยวเอาใช้ก่อนมันจะส่งก่อนไหม
ไม่มีใครแล้วมีแต่เราไปคืน
ไม่มีสนามเขาไม่ว่างโอเคโอเค
พี่โบเปิดเร็วนี้ดิวพัก ดิวจะไปได้มาเดียวยิงลูกนี้โอ้โห
มาเดียว มาเดียวกลับมา เป้าหมายใช่ไหม เป้าใหญ่ๆอย่าไป
เมฆมาที่บอสบอสมาที่เมฆทีหนึ่งกลับไปที่ท็อป
เล็ง
บอสเบิ้ลเร็วติดที่ดิว ฟาวฟาวฟาว
แอนบอลมา
ฟาวฟาวฟาว หมอเอกเอาหูเตะอัดหน้าน้องเฉยเลยเหมือนแข่งกันมาตั้งแต่นัดที่แล้วอะไรกันครับเนี่ย
จำสีผิดหรือเปล่าจำสีผิดหรือเปล่า
โอ้โหน้องบอกยังไงกันครับเนี่ย โอ้เห็นน้องหน้าตาดีกว่าไม่ได้เลยนะครับผมโอ้เตะอัดหน้าน้องเฉยเลย บอลเบิร์นไม่พลาดแล้วครับ นิว เปิดเร็วนี้พี่โบ ล็อกไว้หนึ่งพี่โบยังได้บอลอยู่ เข้ากลางไปติดท็อปได้มาพี่โต้ง เอาละครับพี่โบจะกระชาก โบหลอดดากไปหนึ่งดอกพี่โบล็อกออกขวาไปมันเดียวพี่โต้งโล่งๆแล้วนี้โอ้โหยิงเท้าไม่ถนัดลูกนี้
นี่เน้นนะเน้นแบบแฟร์นะ
โอ้ยิงเท้าไม่ถนัด
เน้นแบบแฟร์นะ
ประตูไม่ต้องเล็งที่โกผู้รักษาประตูเอา พีทนะครับ อันนี้พีท ยังมองอยู่อันนี้ หมอเอก เหมือนโกกับเมฆมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมโอ้ส่งยัดน้องอีกแล้ว พี่โบบอกยังไงเปิดตรงนี้มาเดียวหูย พอย่นไปนิดเดียว
20 วิ
ไปแล้วบอสได้บอลตรงกลางบอสกระชากไปแล้วบอสออกซ้ายไปที่ท็อป เปิดบอสเรียบร้อยกูถ่ายไม่ทันลืมถ่ายโอ้โหลืม
ต้องกลับมาเลย
หมุนกล้อง ไอ้เหี้ยตากล้องมัวแต่มองอยู่
หมุนเลยทำไปเล่นไป
โอ้ย โบมาให้เต้ไปแล้วเต้จะหลุดไปแล้วเต้ไปหมอเอกเตะขาหมอเอกแม่งเลย หมดเวลา
Subscribe to my channel.